ซึ่งเป็นรายการที่สองนะคะ การแสดงชุดที่สองนะคะจะเป็นการแสดงการเคลื่อนไหวประกอบเพลงของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งรุ่งประชาจำนวนนักแสดง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชีวิต ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดฉันเป็นคนพิเศษ ขอเชิญรับชมค่ะ
ริวโดนแดดพอดีเลย
อ๋อเอาโยกย้ายสะโพกลูกไอยิ้มด้วยเยี่ยมมาก อ่าอ่ะเอวด้วยลูกเอว โอ้โห เก่งจริงๆ ยิ้มด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพอยู่ยิ้มเลย อ่ะร้องเพลงด้วย
คนสี่หลังหลังริวแหละ
อ่ะร้องดังๆด้วย โอ้เก่งมาก อ่ะยิ้มด้วยนะใส่เอวอุ้ยดูซิสีอะไรใส่เอว โอ้โห ใส่ทุกสีเลย โอ้ยเด็กๆคะ สงสัยไม่มีเด็กๆอยู่ที่สนามแล้ว เอาร้องดังๆเลย อ่าจูงมือกันไปลูกระวังตัว อ่าเป็นวงกลมเลย เก่งมากค่ะ อ่าวิ่งย่ำเท้าไว้ วิ่งย่ำเท้าไว้ เก่งมากกลมหรือยังเอ่ย อ่า อ่าโยกซ้ายย้ายขวาเยี่ ย
แบบพอดีเลยนะ ลาลาลายิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้ม จบแล้ว
น่าเป็นไงคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืม อย่าลืมกำลังใจของหนูด้วย หนูตั้งใจซ้อม ทางออกนะคะ ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วย